สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไทเลยในต่างแดนกลับมาแล้วค่ะ นามาจากเมืองไทยแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่งมาถึงวันนี้ก็เลยเข้ามาสำรวจป่าค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สบายดีกันไหม มาเข้าฮอตซีซั่นเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้นาก็จะพาไปสำรวจดูป่าเห็ดของเราค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Welcome back to Sweden.
เราก็มากับพระเอกของเราเหมือนเดิมนะคะทุกคน พระเอกของเราหยุดจ้ามีเฮียเฮิร์มีวันหยุด แกหยุด3 อาทิตย์ค่ะ มีคนพาเข้าป่าแล้ว ไปจ้าพี่น้องเปลี่ยนป่าจ้าป่านี้บ่มีเลย เปลี่ยนป่าค่ะทุกคน ย้ายป่า อันนี้รอยอะไรกัดเนี่ย What do you think? Animal?
Yeah, I think.
Okay, bye. Let's go, let's go. Oh, what mushroom?
Oh, I think, I don't know what, but I think we see many before. Same.
But I never take for eat.
No.
Yes. นี่ อันนี้ อันนู่นค่ะ อีกดอกหนึ่งนั่นค่ะทุกคนจ้ะแต่ว่าเราไม่เก็บนะคะ เห็ดนี่เราไม่เคยกิน นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะนะไม่แน่ใจว่ามันเป็นเห็ดอะไร ไม่เก็บดีกว่า ไปจ้า ไปจ้า ไปต่อจ้า อันนี้เป็นป่าบลูเบอรี่ ต้นบลูเบอรี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ Can you show? นี่ Taste good.
Very small.
Yeah, but not good size. They look small. How is taste?
Little เปรี้ยว
Little เปรี้ยว Yeah.
Mm.
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันดกๆนาก็ต้องมาเก็บป่านี้แหละค่ะ ต้องดูก่อนว่ามันดกไหม รสชาติดี กูด
This more tasty.
เนี่ย โอ้ ดกเลยเนี่ย มัช โอ้ บลูเบอรี่ มีแต่ต้นบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่
Oh,
นี่
tastes better here.
But it
More sweet.
But no, not big.
No.
Very small. We have to find big. ดูค่ะทุกคน เบิ่ง ดกให้ ดกดก แต่ว่าหางหน่วยมันน้อยแหม ลูกเขาค่อนข้างเล็ก เราอยากได้ลูกโตๆ เบิ่ง ทุกคนดูบลูเบอรี่ค่ะ เบิ่งนะจ๊ะ เสียดายลูกบ่ค่อยใหญ่แหม แต่ว่าก็หลายอยู่เด้ป่านี้นะพี่น้อง ออกดีอยู่ บ่ถึงกับดก แต่ว่าก็บ่ถึงกับน้อยนะจ๊ะ เยอะเลย เนี่ย เต็มไปหมดเลย มีแต่บลูเบอรี่ ใช่ไปหมดเลยค่ะเนี่ย พุ้นน่ะ เปิดขึ้นมา พุ้น โอ้โหย นะ แต่ว่ามื้อนี้ยังไม่ได้เอาหยังมาเก็บหรอกจ้ะ ยังไม่ได้เอาอะไรมาเก็บ มาสำรวจดูก่อน พยายามส่องหาเห็ดอยู่จ้ะ ว่ามันสิมีบ่ แต่ว่าก็ยากที่สิเห็น เบิ่งสภาพแล้ว เพราะว่าต้นบลูเบอร์รี่มันขึ้นหนา ขึ้นหลาย นอกจากว่าเห็ดสิดอกใหญ่โชว์อีหลีของข้อยสิเหลียวเห็นนี่นะ ถ้าเขาห้องก็เกิดดอกน้อยๆอยู่ ยังบ่ทันเห็นดอกจ้า ต้องรอให้เขาโตกว่านี้ แต่ว่ามันใกล้ป่า มันอยู่บ่ไกลบ้าน พอมาเก็บอยู่ อยู่ใกล้อยู่นี่ก็ได้ เรามาเจออีกหนึ่งเห็ดนะคะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดอีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดพิษจ้ะ เห็ดพิษ ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า เห็ดผึ้งซาตานค่ะ มีพิษร้ายแรงเนี่ยจ้ะพี่น้อง กินแล้วตายสถานเดียวเลยจ้ะตัวเนี้ย เนี่ย หมวกก็จะเป็นสีเทา แล้วก็ใต้ดอกจะเป็นเหลืองอ่อนๆ ขาออกสีแดงเนี่ยจ้ะ เห็ดผึ้งซาตานจ้า แล้วเขาจะมีคู่แฝด คู่แฝดชื่อเห็ดแม่มดค่ะ แต่เห็ดแม่มดน่ะจะกินได้ แต่ต้องต้มนานๆ แล้วก็กินได้ แล้วก็ห้ามกินแอลกอฮอล์หลังจากกินเห็ด 1 มื้อจ้ะ 24 ชั่วโมงจ้ะ ไปค่ะ เฮาไปหาเห็ดเฮาทางอื่น เห็ดตัวนี้ห้ามกินนะจ้ะพี่น้อง ห้ามแตะนะคะ กำลังเดินกลับบ้าน เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้าพี่น้อง เจอแล้วหนึ่งดอก อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้า เห็ดผึ้งคอลอย หมวกส้ม อุ้ย ขาน้อยแท้ ขาน้อย ขาจ้อยจ้อย นี่ โอ้ย ได้แล้วหนึ่งดอก หนึ่งดอก One mushroom for you.
Thank you. I can do without.
Oh.
Okay.
Yeah. Yes. This place have this same mushroom. This side. เนี่ย but they เพิ่นฮอดตัดต้นไม้ทับแหมพี่น้อง มันก็เลยเข้าไปยาก ป่านี้นะ มีแต่เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนี่จ้ะ เคยย่างปีที่แล้วนะเต็มอยู่ แถวนี้แหละ แถวรอบนอกนี่แหละ แต่บัดนี้เพิ่นตัดต้นไม้ทับแหม หาเบิ่งใส่กันพี่น้อง ว่าสิเหลียวเห็นบ่ เป็นตาเหลียวเห็นยากเก่ง เพิ่นก็บ่เอาต้นไม้ออกเนาะ เพิ่นตัดแล้วก็ได้ เดี๋ยวจ้ะ เข้าไปหายากพี่น้อง อันด้านในเพิ่นก็ตัดจ้ะ เพิ่นตัดต้นไม้ล้มทับขวางทางนี่แล้วนะ บ่เป็นตาเข้าไปหาแหม อุ้ย เนี่ย เข้าไปยาก ไม่ไปดีกว่า อุ้ย ออกมา ออกมา อุ้ย ฮะ ได้หนึ่งดอก มีอีกบ่ ข้างทางมานี่ บ่เห็นแล้วจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งป่า พามาดูป่าแค่นี้ก่อนค่ะทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังมีแต่บลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ลองชิมจนปากดำแล้ว เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หน้าหนาวค่อยสิมาเก็บดีกว่าจ้า ป่านี้นะ เพราะว่ายังลูกเขียวๆอยู่หลายอยู่ เขียวๆยังเยอะอยู่ รอให้เขาสุกเยอะกว่านี้ก่อน วันนี้เราก็สองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ ไทเลยในต่างแดนกลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาเฉพาะช่วงซีซั่นเห็ดนี่แหละค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า